เฮ้ย น้องถึงกับร้องเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันสวยจัดๆละวันนี้นะโอ้ยจืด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 อ๋อจะคูณห้าว่ะได้คูณห้าครับทุกคนอู้ได้อย่างที่เราอยากได้ได้อย่างที่เราอยากได้ไปเลยจริงๆนะฮะ เอาดี เอาดีเอาดี สวยไหมล่ะนานาขออีกทีน้องขออีกทีละโอ้โห คูณห้า รางวัลคูณห้าทุกคนนะ5,600 บาทโอ้โหโยโยโยเต้นไม่พักกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
Yes.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
Yes.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เรากลับมาพบกันในเกมอะไรเนี่ยอัญมณีผู้พิชิตดาบนั่นเองนะคะหรือว่านี่ไงน้องดาบใหญ่ของเรานะพร้อมกับทุน 1,250 บาทเล็กๆตรงนี้นะอันดับแรกเลยหลอกก็คือเหมือนเดิมนะฮะก็ประเปกกันก่อนเพื่อความปังเด้อสาวเลยเอาสัก รีแต่จะเฮยเอาสัก50 บาทแล้วกันนะฮะเปิดเทอร์โบแล้วก็โอเคปิดไปก่อนแล้วก็หมุนเองจ้า น้องดาบน้องดาบน้องดาบเอาสิเอาสิโว้ยอุ๊ยดาบมาดาบมาดาบมาเอาดีเอาดีวงล้อโบนัสฮะอ๋อหมุนหมุน หมุนสิสาวตึ๊ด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 เฮ้ยเกมนี้มันน่ารักนะฮะทุกคนอะเฮ้ย เฮ้ยคูณ100โอ้ มาถึงก็ยังไงมาถึงน้องก็ปีดเงินก้อนโตให้เรา 5,000 บาทได้ตังค์แบบงงๆเว้ยเฮ้ยแก ว่ะเป็นเกมที่ไม่ต้องออกแรงลุ้นมากมายนะแล้วก็ได้ตังค์แบบงงๆเอาว่าต่อเอา ดาบมาอีกแล้วดาบมาเอาดิเอาดิหมุนไปเพื่อนโอ้โหติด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 คอสีทองคอสีทองคอสีทองคอสีเอาเอา เอา
Yes.
อ๋อ คูณซ้ำหมุนซ้ำอีกรอบหนึ่งเหรออ๋อไม่ใช่ หมุนฟรี5 ครั้งอ๋อหรอใช่ปะวะใช่ปะวะ โอ้แกฉันงงนะคะเกมนี้เราไม่ได้เข้ามาเล่นกันบ่อยๆนะก็เลยงงนิดนึงนะต้องขออภัยนะ700 บาทเอาว่ะ งงๆนะได้ตั้งแบบงงจริงนะอ่ะ งงงไปเกมงงงโอ้โหน้องลุกขึ้นยืนบ่อยตะคริวกินหมดแล้วมั้งน่ะไปเพื่อนน้องดาบน้องดาบ จืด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 คูณ100จ้าสาวโอ้โห จืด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 อีก5,000จ้าแกโอ้โหบอกเลยว่าแจ่มแจ้งแดงแจ๋แจ่มดาบแจ่มแมวสุดๆไปเลยจ้ะ อ่ะแกฉันเอ็นดูน้องฉันน้องต้องคอยยืนลุ้นตลอดยืนลุ้นอุ๊ยแมวมีแมวมีแมว มีอะไรมี มีแมวด้วยเกมนี้โอ้แล้วมีตังค์ด้วยจ้า 540 บาท แกเอาว่ะ ฉัน โอ้ yes นะคะ เริ่มชอบ เริ่มชอบ แมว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  จะปะเฮ้ยจะปะ จะ อย่างชอบ อย่างชอบ โอ้โห เป็นเกมที่หมุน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 ก็ได้ตังค์ว่ะ งงงเนาะ ชอบจริงว่ะ 800 บาทนะคะ โอเค โอ้ yes นะคะ แหม เพื่อความเร้าอกเร้าใจ ไหนๆน้องก็จ่ายแบบงงๆ เราขอปรับนะ เอาสัก 70 แล้วกัน แล้วก็ไปต่อกันเลยจ้าสาว เอ้า เอาดี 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 เจ็บคอแน่นอนนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย แต่เจ็บคอแน่นอนนะคะ เกม หมุน33ฮะ หมุน33ตืดตืดตืด โอ้โห นั่นก็เกือบพันแล้วน่ะ เกือบพันแล้วน่ะสาว ตืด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  โอ้โห แล้วอะไรมันไม่ปังนะคะพี่ท่าน 3,990 บาทจ้า โอ้ เกินปุยมุ้ย มันจะเกินปุยมุ้ย น้องแมวว่ะ น้องแมวว่ะ เฮ้ย เกมนี้เป็นเกมน่ารักจริงนะฮะ น่ารักมากๆ น่ารักมากๆ มากๆ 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 โอ้ ไหลอย่างลื่น ลื่นอย่างไหลสุดๆไปเลย 840 บาทจ้า โอ้ yes นะฮะ น้องจ่ายไม่พักจริงๆว่ะ ชอบว่ะ อ่ะ มาอีกแล้วล่ะฮะ ดาบเดิบ ดาบเดิบ เอาละหมุนกันทั้งวันละมึงเอ้ย ชอบอกชอบใจนะ อ่ะ แล้วก็เราจะบอกว่าสำหรับใครนะคะที่คูณ50 โอ้โห ยังเมาไม่เสร็จเลยเนาะก็จ่ายตังมาแล้วจ้า 3,500 บาท โอ้ เอาง่ายๆสำหรับใครนะคะที่อยากลองเล่นอะไรแบบว่าปังๆแบบนี้หรือไม่เคยเล่นเกมนี้นะ เราจะบอกว่าเกมนี้อยู่ในค่าย pg แล้วอยู่มานานแล้วด้วยนะฮะ อาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะคะ แต่จะบอกเลยว่าเนี่ย แตกแล้วก็แตกปังมากสาว ปังไม่หยุดนะ 1,015 บาทจ้า เห็นปะล่ะ แล้วน้องแบบว่า cheer up ดีมากนะคะ น้องแบบโอ้ yes ตลอดเลยนะ อยู่ในค่าย pg นะคะ ลองไปหาเล่นกันดู เวลาเนี่ย ขนาดแบบยังไง ขนาดเท่านี้นะ ยังแตกเท่าไหน พูดไม่รู้เรื่องเลยเว้ย เริ่มนะคะ คนเล่นเริ่มลิ้นพันพูดไม่รู้เรื่องกันแล้วนะคะ สภาพ เดี๋ยว อุ้ย ทุกคน น้องลุ้นน่ารักมาก น้องลุ้นแบบ ลงมานะคะ โอ้ย เอ็นดู น้องลุ้นให้ดาบลง โอ้ ตายแล้ว คูณ50โอ้ ไม่ไหวว่าปังไม่ไห ย 3,500 บาทแกฉันชอบว่ะฉันชอบที่น้องลุ้นแบบอื้ออื้อนะน่ารักว่ะเอาไปเพื่อนอื้อเอาแล้วน้องก็ต้องยืนอีกแล้วน้องต้องยืนอีกแล้วจ้าโอ้โหฟื้อฟื้อฟื้อ ตื้อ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 เดี๋ยวดูน้องยืนมองนี่ฮะเอ็นดูใช่ กู ได้อีกแล้วได้ตังค์อีกแล้ว3,500 บาทวิฉันชอบว่ะฉันชอบจริงนะชอบจริงเกมนี้ เอ้าเฮ้ยน้องถึงกับร้องเฮ้ยเข้าอีกแล้วเหรอวะดาบเดิบดาบเดิบดาบเดิบ ตื้อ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 อุ้ยอยากได้คูณห้างอ่ะ อยากได้สีทองอ่ะทุกคน ตื้อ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 เอาดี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 เพื่อนอู้ยน้องแจกให้ไม่พักจริงๆนะสำหรับน้องคนนี้นะ 2,835 บาทจ้าแจ่มแมวสุดๆไปเลยขออีกทีขออีกทีเอาว่ะ เฮ้ย น้องถึงกับร้องเฮ้ย
Yes.
เฮ้ยทำไมมันสวยจัดๆละวันนี้นะโอ้ยจืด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 เอาจะ คูณห้าว่ะได้คูณห้าครับทุกคนอู้ได้อย่างที่เราอยากได้ได้อย่างที่เราอยากได้ไปเลยจริงๆนะฮะ เอาดี เอาดีเอาดี สวยไหมล่ะนานาขออีกทีน้องขออีกทีละโอ้โห คูณห้า รางวัลคูณห้าทุกคนนะ5,600 บาทโอ้โหโยโยโยเต้นไม่พักกันเลยทีเดียวเชียวนะ แม่โอเคทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะหอมปากหอมคอเท่านี้ก่อนนะพอเป็นพิธีสำหรับน้องดาบใหญ่ของเรานะแล้วก็ใครนะที่อยากเล่นอะไรปังๆแบบนี้นะคะง่ายมากเลยแค่คลิกลิงก์ใต้ description นะแล้วก็สมัครเข้ามาเล่นด้วยกันได้เลยนะสำหรับวันนี้นะฮะเราต้องขอตัวลาทุกคนไปถอนตังก่อนแล้วนะคะผมบ๊ายบายครับ
Yes.